อย่าลืมติดตามช่องน้อง บี เอ็ม กันด้วยนะคะ โดยการกดตรงนี้ ฟืบ ก็ติดตามแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันครับ
ตามไอติม
ทำไอติมกินกัน
อ่าวันนี้เราจะมาทำไอติมจากนมนะคะ นี่เราก็จะมีบล็อกต่างๆ แล้วก็มีนม
มีลูก แล้วก็มีน้อง
อันนี้ก็เป็นนมที่พี่บอมได้มาจากที่โรงเรียนนะคะ
มีลูกหมีด้วยอ่ะ
เรามีนมอะไรที่บ้านที่เรากินเรา อันนี้เป็นนมที่น้องบีเอ็มกินทุกวันนะคะ
โอ้ มีลูกหมีด้วยอ่ะโอ้
อ่า เดี๋ยวทีนี้เราก็จะมาทำไอติมกัน เพราะว่ามันอากาศร้อนมากช่วงนี้
โอ้
เราก็มาทำไอติมนมกินกันดีกว่า
หนูกลัว
อร่อยดีมีประโยชน์ด้วย น้องบีเอ็มอยากได้บล็อกไหนครับ
บอสบอส
บล็อกอันไหน
บอสบอสอันนี้
อ่ะโอเค บล็อกสับปะรด พี่บอมเอาอันไหนลูก
อันนี้
โอเค เอาไป อ่า
อันนี้นะคะ
เอานมมาไหน น้องบีเอ็มเอานมมาไหน
น้ำสตรอเบอรี่
นมสตรอเบอรี่ โอเค เขย่าก่อนนะ
แม่ใส่อันนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวเพิ่งกิน
อืมยังยังไม่ต้องใส่ครับ ลูกต้องเทนมก่อน
เทนม
อ่า นี่เราก็มีถาดด้วยนะคะ
แล้วหมี
อ่า เปิดเลยพี่บอมเปิดได้
บอกว่าไม่ต้องกลัว
อ่า อ่า น้องบีเอ็มเท
เรา ได้เลย
อ่า ค่อยๆเทนะ
แม่เทหน่อยหนูกลัว
อ่า หนูยืนขึ้น
หนูยืนแล้ว
ลงยืน
หนูยืนปุ๊บ
อ่า เท โอเค อ๋อ พอแล้ว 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 ล้นมากเห็นไหมครับลูก
เห็น
อ้าว ชิมงั้นน่ะล้นแล้วชิมสิ
แกะยาก
ได้
<laughs>
อะไรแกะหน่อยแกะยาก
โอเคอาชิมอีกหน่อยนึง
เลย ได้
อร่อยไหมครับ
โอเค พอดี <laughs>
อร่อยมากมาก
แกะเหรอ
อร่อยมาก
ข้าวหวานหวาน
เทให้เต็มสิครับ
ๆอ่ะน้องบีเอ็มเทต่อเลยครับ
ได้เลย
ไม่ต้องล้นนะลูก
ครับ
อ่ะเทช่องต่อไป
ไม่ต้องต่อไป
เนี่ยแค่นี้แค่ครึ่งนึง
ไม่เทสองมือลูก
ไม่ใช่สองมือละ
อ่า เดี๋ยวแม่บอกให้พอแล้วพอนะ
อีกหน่อยมั้งบอม
พอพอนะ
หมี
โอ้ ยังไม่เต็มเลยครับอันเนี้ย อ๋อ อ่า อีก อ่าโห หมด โอเค
พี่บอมเอาอีกกระป๋องหนึ่ง
น่าจะพอดีพอดีเลยพี่บอก อ่า
ให้ดับที่ดอกไปครับ
โอเค โอเค พอแล้วอ่ะอีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย อ่ะพอพอโอ้โหเก่งอ่ะปิดฝา
ได้เลย
เอาใส่ไว้แล้วเดี๋ยวเราไปเรียงต่อ
เราจะเอาไปแช่ตู้ฟิต
ลูก
ได้เลย
ตู้ฟิตใหญ่
อื
อ่าพี่บอม
ม ให้ได้หนูก่อน
อ่าปิดให้สนิทโอเคสนิทแล้วโอเคเอาน้องเจงกินนะ อ่าอันนี้เป็นแกะ
ขอชิมได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวค่อยชิมดู
พี่บอมปิดฝาได้แล้วครับเดี๋ยวหก
เร็ว
น้ำมันอร่อยอร่อย
อ่า อันนี้เป็นนมที่น้องเอมกินประจำนะคะ เด็กๆมีนมอะไรอยู่ที่บ้านนมโรงเรียนนมอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาทำไอติมได้นะคะหน้าร้อนสดชื่น
อย่างนี้มันอร่อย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  น้องสดชื่น
ใช่แล้ว
อ่ะหนูแพ้ด้วย
อ่า
เฮ้
เวลาจะใช้กรรไกรหรือของมีคมอะไรต้องให้ผู้ใหญ่เป็นคนตัดให้นะน้อง
เอาต่อกันอีก
ๆอ๋อ อ่ะ ยังไม่เต็มอ่ะ
เอาอีก
อ่ะพอ
พ่อ
อันอันนั้นอีกหน่อย
โอเคโอเค
ไม่เอาอีกแล้วอันนี้
อ่าอ่ะอีกกล่องนึง
อีกกล่องนึงใช่ไหมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวจะได้กินไอติมเย็นเย็น
ยังยังซักซัก
<laughs> เย็นสุดๆเลยเหรอเย็นสดชื่นอ่ะพี่บอมโตแล้วตักได้ระวังหกนะพี่บอม
หนู หนูด้วย
อ่าเทอันนี้อีกหน่อยนึง
ยังเด็ก ตัดไม่ได้
พอพอโอเคดีมาก
ใช้ดีมาก
โอ้โห อ่ะอีก พออ่ะอันนี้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 อีกหน่อยนึง
ไม่อีกหน่อยนึง
พอโอ้โหเกือบล้น
โอ้
อันนู้นอีกหน่อย
จริงๆต้องประมาณ
อ๋อ โอเคปิดฝาน้องเวียมปิดฝา
ได้เล
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เบ้นขยับ
ย หนูเอาสีนี้
สีอะไรสีนั้นนะ
สีชมพู
สีชมพูโอ้ ปิดพอดีเลย
สี นี้ สีฟ้า
มีบล็อกอะไรในบ้านก็เอามาทำกันได้นะครับน้องๆนี่อันนี้ก็เป็นบล็อก
นี่ ไม่มี สี
ใส่อาหารน้องบีเอ็มตอนเด็กๆก็เอามาทำเป็นไอติมได้
สี นี้
โอ้ พอดีเล
ได้
ย
แม่กินได้ไหมอ่ะ
ได้ น่าจะตอนเย็นนะ เดี๋ยวแม่เบ้นน้องบีเอ็มแล้วก็พี่บอมอ่ะ เอานมอ่ะไปแช่ตู้ฟิตใหญ่ ที่บ้านแม่เบ้นมีตู้ฟิตแข็ง ก็สักประมาณช่วงเย็นๆก็น่าจะกินได้แล้วนะคะ มันก็จะเร็วหน่อย ถ้าเป็นอ่านี่ก็อีกวันหนึ่งแล้วนะคะ น้องๆ ตอนนี้ไอติมของน้อง บี เอ็ม ก็แข็งแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเช้านะ แม่เบ้นเลยยังใส่ชุดนอนอยู่ อ่า เราก็จะมาพาน้อง บี เอ็ม กับพี่บอมกินไอติมกันก่อน เอ๊ะใส่อะไรกันไปบ้างจำได้ไหม อันนี้เป็นนมอะไร
นี่ น้ำส้ม
อ่าโอเค อันนี้นมชมพู และอันนี้นมน้อง บี เอ็ม อันนี้นมโรงเรียน อ่านมโรงเรียนก็จะเป็นสีใสๆหน่อยนะคะ น้อง บี เอ็ม อยากกินนมชมพูใช่ไหม
ใช่
นี่ในนี้มีน้ำด้วยนะ มันจะได้ดึงง่ายๆ น้อง บี เอ็ม ดึงไม่ได้ เดี๋ยวแม่เบนดึงให้นะลูก
มัน หนูดึงให้
ออกจากตู้ฟิตเลย อ่า น้องบีเอ็มอยากกินนมมาไหนลูก
พี่จะเอานมหมี
อยากอยากกินนมชมพู
อ่าโอเค คุณแม่เอาให้อาจารย์มาให้หน่อยพี่บอม
นี่ของพี่นม เดี๋ยวพี่เอาจานให้แม่เบสหน่อย
ว้าวนมชมพู
จานของพี่
โอ้อ่ะน้องบีเอ็มจับ ชิมดูสิ
จับ
อร่อยขนาดไหน โอ้
เบี้ยว
เปรี้ยว นมชมพูหวานๆนะลูก แม่ก็อยากลองกินนมชมพูเหมือนกัน
หวาน
เย็นฟัน
พี่บอมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยนะลูก แม่เบนลองชิมบ้างสิ อืม สดชื่นและมีประโยชน์มากเลยนะน้องๆ ใช้นมทำไอติมเนี่ย ร้อนๆก็ไปทำกินกันได้นะคะ ตอนนี้ที่บ้านน้องบีเอ็มร้อนมาก เราก็เลยหากิจกรรมทำแล้วก็ได้ไอติมกันมาด้วย กินกันก็ระวังเลอะด้วยนะ กินเสร็จก็ไปล้างมือ อ่า พวกเราก็อร่อยกันมากเลย
แม่เป็นฟังด้วยไหม
เดี๋ยว แปรงฟันด้วย
เป็น
อ่า อ๋อ นี่นมอันนี้อร่อย อันนี้นมที่น้องบีเอ็มกินเป็นประจำ เอ๊ะน้องบีเอ็มลองชิมอันนี้สิ
นี่ นมโรงเรียน
ได้
อืม อร่อยไหมลูก
อร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอืม
นมนี้ต้องใช้ช้อน
อืม
อ่า อันนั้นต้องใช้ช้อนเดี๋ยวค่อยกินก็ได้มันแข็งมากลูก
เบี้ยว
เออหลุดแล้วเหรอ ใส่จานก็ได้ อ่า ลองใช้มือจับจับชิมชิมดูสิ
ไอ้หนู
อันนี้ล้างมือแล้วนะคะเด็กๆก่อนเราจะทำอะไร
ไอ้หนูจะกินอันนั้น
อืม นมกล่องน้องบีเอ็มก็อร่อยนะคะ แม่เพิ่งเคยกินครั้งแรก อืม แต่ว่าเดี๋ยวเรากินทีละอันนะ อืม วางไว้ก่อน
อร่อยหมดทุกอัน
อืม เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปกินไอติมนมก่อนนะคะ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องบีเอ็มด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเรา
แม่หนูจะกินอันนี้
ได้ครับ แล้วครั้งต่อไปพวกเราจะมาทำอะไรอ่ะ จะได้ไม่พลาดด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย